สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วนะฮะ สวัสดีครับวันนี้เจอกันกับผมหมอกฤษณ์ Surely กันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับกับคลิปทำนายดวงประจำวันที่16 กุมภาพันธ์ 2566 เราเจอกันวันนี้ตรงกับวันวาเลนไทน์นะครับก็คือ14 กุมภาพันธ์ในคลิปนี้จะเป็นการเจาะดวงชะตาที่เหลืออยู่อีก5ราศีก็คือราศีกรกฎราศีกันย์ราศีตุลราศีพิจิกแล้วก็ราศีมีนนะครับเราจะมาดูกันว่าทั้ง5ราศีที่เหลืออยู่เนี่ยมีราศีไหนที่จะมีโชคมีลาภบ้างแล้วราศีไหนที่จะไม่มีโชคนะครับแต่ถ้าราศีที่มีโชคผมก็จะบอกเลขนำโชคให้แต่ถ้าไม่มีก็ต้องบอกว่าไม่มีเลขนำโชคให้นะครับแต่ก่อนที่เราจะไปคุยรายละเอียดกันฝากไว้นิดหนึ่งครับช่องทางการติดต่อดูดวงชะตากับผมหมอกฤษณ์ Surely ยังคงเหมือนเดิมครับทั้งเบอร์โทรศัพท์ ID Line แฟนเพจ Facebook สนใจที่อยากจะตรวจเช็คดวงชะตากับผมก็ติดต่อสอบถามพูดคุยกันเข้ามาได้เลยนะครับเอาละครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันกับคนที่เกิดราศีกรกฎก่อนนะครับก็คือคนที่เกิดระหว่างวันที่15กรกฎาคมถึงวันที่16สิงหาคมมาดูกันซิว่าคนราศีกรกฎเนี่ยโชคลาภเป็นอย่างไรในวันที่16กุมภาพันธ์นี้เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงจะมีโชคไหมชาวราศีกรกฎในช่วงวันที่16กุมภาพันธ์เนี่ยนะครับก็มีโชคมีลาภอยู่บ้างพอสมควรแต่จะไม่ได้ใช่รางวัลใหญ่ๆอาจจะเป็น2ตัวล่าง3ตัวหน้า3ตัวท้ายประมาณนี้นะครับในกรณีถ้าอยากจะเสี่ยงโชคอยากจะมีโชคมีลาภคนราศีกรกฎแนะนำการทำบุญกับมูลนิธิเด็กกำพร้าเด็กพิการหรือจะเป็นมูลนิธิโรงพยาบาลสำหรับเด็กก็ได้รวมถึงมูลนิธิกระจกเงาก็ได้นะครับในกรณีถ้าอยากจะไปทำบุญหรือว่าอยากจะไปกราบสักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ชาวราศีกรกฎแนะนำนมัสการกราบพระพุทธเจ้าปางเปิดโลกรวมถึงองค์พระใหญ่นะครับที่วัดม่วงนะครับอ่างทองหรือจะเป็นองค์พระปฐมเจดีย์ก็ได้เช่นเดียวกันคนราศีกรกฎถือว่าดวงชะตามีโชคมีลาภอยู่พอสมควรทีเดียวแต่ว่าไม่ได้เยอะเพราะฉะนั้นเวลาจะเสี่ยงโชคขอให้เสี่ยงแบบสบายๆอย่าไปคิดอะไรมากนะครับเอาเป็นว่าพอหอมปากหอมคอสักใบสองใบก็พอแล้วนะครับด้วยดวงของคนราศีกรกฎเองไม่ได้มีโชคใหญ่ๆเข้ามาเพราะฉะนั้นก็เลยต้องบอกว่าในส่วนของเลขนำโชคคนราศีกรกฎแม้จะมีเล็กๆน้อยๆผมก็ขออนุญาตที่จะไม่บอกเลขนำโชคให้กับคนราศีกรกฎนะครับมาต่อกันกับคนราศีกันนะครับดูซิว่าในงวดวันที่16กุมภาพันธ์คนราศีกันผู้ที่เกิดระหว่างวันที่17กันยายนถึงวันที่16ตุลาคมเนี่ยดวงชะตาจะเป็นอย่างไรโชคลาภการเสี่ยงโชคงวดวันที่16มีโชคไหมนะครับหรือว่าเป็นอย่างไรคนราศีกันรู้สึกว่าดวงการเสี่ยงโชคงวดวันที่16กุมภาพันธ์ดูเหมือนจะยังไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่อยู่ในช่วงเวลาที่จะต้องรอคอยแล้วก็มีอะไรที่ต้องให้รอคอยหลายๆอย่างดวงการเสี่ยงโชคไม่ค่อยประสบความสำเร็จหากถามว่าอยากจะทำบุญสุนทานบ้างคนราศีกันควรทำบุญประเภทไหนในช่วงสัปดาห์นี้หรือก่อนที่จะหวยออกคนราศีกันแนะนำการทำบุญ บริจาคร่วมบุญกับโรงพยาบาลสงฆ์สมทบทุนในเรื่องของการซื้อเวชภัณฑ์เครื่องมือแพทย์หรือยารักษาโรคให้กับโรงพยาบาลสงฆ์จะดีนะครับอีกทั้งคนราศีกันบางกลุ่มหากแม้รู้สึกว่าอยู่ใกล้ๆกับโรงพยาบาลเด็กหรือว่าเราสามารถทำบุญกับมูลนิธิเด็กกำพร้าได้คนราศีกันก็ทำได้เลยนะครับถามว่าคนราศีกันมีโชคไหมงวดวันที่16กุมภาพันธ์ชาวราศีกันดูเหมือนว่าโชคลาภการเสี่ยงโชคในงวดวันที่16ยังไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่เลขนำโชคก็ยังไม่มีให้นะครับเป็นประมาณนี้มาต่อกันกับคนที่เกิดในราศีตุลนะครับหรือคนที่เกิดระหว่าง17ตุลาถึงวันที่15พฤศจิกายนดูซิว่าชาวราศีตุลเนี่ยโชคลาภมีไหมนะครับหรือว่าพอจะมีอยู่บ้างคนราศีตุลไม่มีโชคจากการเสี่ยงแนะนำการทำบุญด้วยการไถ่ชีวิตโคกระบือหรือจะทำบุญด้วยการปล่อยปลาหน้าเขียงตามกำลังอายุก็ได้รวมถึงการทำบุญบริจาคโลงศพให้กับศพไม่มีญาตินะครับคนราศีตุลดูเหมือนช่วงโชคชะตาช่วงนี้อาจจะมีโชคเล็กๆน้อยๆแต่ก็เป็นบางคนที่มีศีลสัตย์นะครับมีเป็นคนที่อยู่ในศีลในธรรมชอบเข้าวัดทำบุญท่านในประมาณนี้ก็พอจะมีโชคมีลาภบ้างแต่ถ้าคนทั่วๆไปผมมองว่าราศีตุลอาจจะยังไม่ค่อยพร้อมสักเท่าไหร่รวมถึงเรื่องราวการเงินคนราศีตุลเองก็ดูเหมือนจะมีเรื่องให้ต้องใช้จ่ายมากเพราะฉะนั้นควรจะประหยัดเรื่องราวของการเงินไว้ก่อนอย่าเพิ่งเสี่ยงโชคหรือว่าอย่าเพิ่งซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่ในงวดวันที่16กุมภาพันธ์นี้นะครับรอไว้ประมาณ1มีนาคมแล้วค่อยว่ากันเวลาที่ผมทำนายดวงชะตาแล้วจะดูว่าจะมีโชคมีลาภหรือไม่อย่างไรนะครับ คนราศีตุลก็ยังไม่มีเลขนำโชคให้เหมือนเดิมนะครับด้วยเพราะว่าโชคลาภจากการเสี่ยงยังไม่ได้ปรากฏว่าจะมีนั่นเองมาต่อกันคนที่เกิดในราศีพิจิกนะครับเกิดระหว่างวันที่16พฤศจิกายนถึงวันที่15ธันวาคมดูซิว่าชาวราศีพิจิกเนี่ยงวดวันที่16กุมภาพันธ์พอจะมีเงินมีทองบ้างไหมคนราศีพิจิกการเสี่ยงโชคซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่งวดวันที่16กุมภาพันธ์ดูเหมือนว่าพอจะมีโชคเล็กๆน้อยๆแต่เป็นโชค2ตัวล่างนะครับบางคนอาจจะโชคดีได้3ตัวหน้าบ้างแต่ก็น้อยมากนะครับด้วยเพราะว่าช่วงเวลาของดวงชะตามันอาจจะยังไม่ค่อยโอเคยังไม่เปิดสักเท่าไหร่นักนั้นถ้าอย่างนั้นก็ควรจะต้องเร่งในเรื่องของการสร้างบุญสร้างกุศลเป็นหลักชาวราศีพิจิกแนะนำการทำบุญอย่างนี้ก็คือทำบุญถวายสังฆทานยารวมถึงการทำบุญถวายสังฆทานผ้าไตรจีวรด้วยจะดีมากนะครับหรือคนราศีพิจิกในกรณีถ้าสมมุติว่าเราสามารถที่จะทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของโลงศพได้หรือจะทำบุญไถ่ชีวิตโคกระบือได้คนราศีพิจิกก็สามารถที่จะร่วมบุญหรือสร้างกุศลตรงนั้นได้เลยที่สำคัญที่สุดเนี่ยนะครับคนราศีพิจิกควรจะต้องซื่อสัตย์ในทุกๆเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานเรื่องของการเงินพึงพยายามสังวรหรือว่ามีศีลห้าให้บริสุทธิ์บริบูรณ์แล้วดวงชะตาของคุณก็จะค่อยๆเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีคนราศีพิจิกถามว่ามีเลขนำโชคไหมก็ต้องเรียนเหมือนเดิมว่ายังไม่มีเลขนำโชคให้ด้วยเพราะว่าโชคชะตาคนราศีพิจิกยังไม่ได้มีโชคก้อนใหญ่เพราะฉะนั้นก็ต้องบอกว่าหากแม้หลีกเลี่ยงการที่จะเสี่ยงโชคในงวดวันที่16นี้ได้คนราศีพิจิกก็ควรจะงดการเสี่ยงโชคไปก่อนจะดีเหมือนกันนะครับ มาต่อกันกับราศีสุดท้ายก็คือราศีมีนหรือคนที่เกิดระหว่าง 13 มีนาถึงวันที่ 12 เมษายน มาดูซิว่าคนราศีมีนเนี่ยวันที่ 16 กุมภาพันธ์จะมีโชคไหมนะครับคนราศีมีนดวงการเสี่ยงโชคในงวดวันที่ 16 กุมภาพันธ์พอจะมีมาให้เห็นอยู่บ้างบางคนอาจจะโชคดีมีโชคมีลาภถูกลอตเตอรี่รางวัลที่2ได้นะครับหรือจะเป็น3ตัวหน้า3ตัวท้ายได้ถือว่าดวงมีโอกาสดีๆเวลาจะทำบุญสุนทานคนราศีมีนเน้นการทำบุญกับมูลนิธิโรคหัวใจรวมถึงกับมูลนิธิศิริราชก็ได้นะครับหรือหากแม้เรามีโอกาสได้เดินทางไกลไปทางไปวัดวาอารามกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ลองทำบุญด้วยการปล่อยนกปล่อยปลาดูก็จะส่งผลดลบันดาลให้งวดวันที่16 กุมภาพันธ์มีโชคมีลาภก้อนใหญ่ๆพอสมควรทีเดียวนะครับในเมื่อคนราศีมีนมีเรื่องราวของโชคลาภอยู่แบบนี้ก็ย่อมต้องมีเลขมงคลให้นะครับเลขมงคลคนราศีมีนมีอยู่ด้วยกัน2ตัวก็คือ72นะครับแล้วแต่ว่าชอบเลขไหนอย่างไรนะครับอันนี้ผมดูเรื่องของตัวเลขเรื่องของโชคลาภอย่างเดียวอย่างอื่นไม่ได้ว่ากันเพราะว่าใกล้วันที่หวยจะออกแล้วนะครับและอีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับท่านไหนที่เม้นเข้ามาในทำนองที่ว่า ผมเนี่ยไม่ได้รักษาจรรยาบรรณของความเป็นหมอดู หลอกลวงคนอื่นเขาโดยการเขียนหน้าเพจว่าดวงมีโชคอย่างโน้นอย่างนี้แต่ไม่ได้มีโชคผมต้องเรียนตรงๆนะครับว่าคนถ้ามีโชคผมก็จะลงในเพจว่ามีโชคมีลาภแต่ถ้ากรณีไม่มีก็อย่าง5ราศีที่เหลือผมก็จะไม่ได้ทำคลิปออกมาให้แต่ว่าจะเอามารวมกันนั่นหมายถึงว่าถ้ารวมกันนั่นแสดงว่า ราศีที่ผมเอามารวมกันจัดอยู่ในกลุ่มราศีที่ไม่ค่อยมีโชคมีลาภผมไม่เคยบอกว่าราศีไหนไม่มีโชคแล้วบอกว่ามีโชคผมไม่เคยบอกผมจะบอกก็เฉพาะราศีที่มีโชคจริงๆแต่ถ้าไม่มีโชคผมก็จะไม่บอกว่ามีก่อนหน้านี้ผมจะทำเฉพาะเจาะดวงราศีมหาเฮงอันดับที่1เท่านั้น เผอิญที่ผมพูดแบบนี้ด้วยเพราะว่ามีเม้นหนึ่งเข้ามาค่อนข้างที่จะน่าเกลียดมากผมต้องบอกตรงๆว่าถ้าใช้คำพูดหยาบๆผมต้องบอกว่า ค่อนข้างที่จะกวนตีนนะครับเป็นการเม้นดูที่แบบดูถูกผมอย่างรุนแรงคือเหมือนกับว่าบอกว่าผมเนี่ยไม่รักษาจรรยาบรรณคือไปหลอกให้คนเข้ามาดูคลิปของตัวเองผมไม่ได้หลอกให้คนเข้ามาดูคลิปครับผมแปะไว้ตรงหน้าเพจบอกว่าราศีนี้มีโชคก็คือเขาต้องมีโชคแต่ว่าจะโชคมากโชคน้อยมันอยู่ที่ตัวตนของคนคนนั้นเองเพราะฉะนั้นหากแม้นว่าคนนั้นเข้ามาดูคลิปผมอยู่แล้วล่ะเขาคงจะมาดูแล้วผมก็เลยบอกให้เขารู้ว่าเนี่ยทั้ง5ราศีที่ผมทำเนี่ยไม่ได้มีโชคมากผมก็เลยเอามารวมกันเป็นราศีเดียวนะครับอันนี้คือค่อนข้างที่จะต้องบอกว่ามันก็น่ารำคาญกับคนที่เป็นนักเลงคีย์บอร์ดพวกนี้ซึ่งมัน เขาต่างหากที่ไม่มีจรรยาบรรณนะครับชอบมาแขวะผมอย่างงู้นอย่างนี้ซึ่งเอาเข้าจริงๆนะคลิปที่ผมทำเนี่ยผมทำแบบทำเองทำฟรีไม่ได้มีอะไรทั้งสิ้นนะครับแล้วเราทำเพื่อที่จะให้เป็นแนวทางไม่ได้ให้มาต้องมาแบบ เหมือนกับผมทำเป็นแนวทางไม่ได้ทำมาเพื่อที่จะให้เราเนี่ยลุ่มหลงงมงายในสิ่งนั้นคนที่จะมีโชคมีลาภได้จิตใจต้องมาอันดับหนึ่งบุญกุศลต้องถึงพร้อม โชคลาภจึงจะมีแต่ถ้าไม่มีโชคไม่มีลาภทำอย่างไรมันก็ไม่มีโชคมีลาภนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาจะดูมันก็ต้องดูให้มันลึกซึ้งว่าเนื้อหาใจความของคลิปเขาทำอย่างไรบ้างในกรณีถ้าเป็นแบบนี้ผมเชื่อว่าหมอดูหลายๆคนคงต้องโดนไอ้บ้าเนี่ยมันด่ามาไม่รู้กี่เท่าไหร่แล้วเพราะฉะนั้นผมไม่ให้ค่ากับมันนะครับ นะครับอันนี้เป็นการทำนายดวงชะตาให้กับ5ราศีที่เหลือประจำวันที่16 กุมภาพันธ์ 2566 กับผมหมอกฤษณ์ Surely ต้องกราบขออภัยด้วยนะครับที่อาจจะใช้คำพูดที่รุนแรงไปนิดหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราเจอกันใหม่วันที่16 กุมภาพันธ์ช่วงเย็นๆนะครับกับการทำนายดวงชะตาให้กับคนที่เกิดในวันทั้ง7แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นการเจาะดวงตามราศีเกิดราศีมหาเฮงอันดับที่1 2 3 4 5ก็ว่ากันไปสำหรับคลิปนี้ลากันไปแล้วมีความสุขมากๆแล้วเจอกันใหม่ หลังวันที่16วันนี้มีความสุขมากๆสวัสดีครับ